โอ้ทำไมเด็กสิบหกถึงต้องแบบเบอร์นี้อะ
โอ้ถึง
โอ้ย
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา SeaSunSand ในชื่อ Reaction นะคะ
สวัสดีค่ะ ซิเซน เย้ วันนี้มาพบกับพวกเราสองคน
วันนี้พวกเราสองคนมา Reaction TREASURE นะคะ เพลง Boy
Treasure
เพิ่งออกสดๆร้อนๆเลยทุกคน
อือหือ แต่ว่าคลิปที่เราจะตัดเนี่ยก็ไม่น่าใช่สดร้อน <laughs> เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ
เริ่มดูกันเลยค่ะ
โอ
อุ้ย boy boy ก็คือเด็กผู้ชายเนาะ
้ อ่า โอ
เอ้ย้อ๋อเป็นโก
ย
เป็นโก เป็นโก
เอ้า
ก็หยุดไม่ทันไงตะกี้นี้อ่ะ
ไม่แย่งอ่ะ
เป็นโก เป็นโก เห็นไหมเห็นไหม ดีมาก
ตายแล้วอะ Peace
ดีมาก
ลุคนี้อุ้ย
นางเป็นโกนาง
เป็นเมนของเรานี่มันเลือกไม่ผิดจริง
เฮ้ยคือเราจะพูดว่านางเป็นโกไง อุ้ย อุ้ย doyoung
ๆ เออ
อุ้ย ทำผมน่ารักอยู่นะแบบ
ชอบคิดว่าเป็นมักเน่ตลอดเลยอะเพราะหน้าเด็กอ๋อเหรออ่ะอ่ะอ่ะ
อุ้ย นี่มักเน่ นี่มักเน่ นี่พี่ใหญ่ พี่ใหญ่วง
โอ้ โอ้ เอ้ยฟังเพลงกันบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ อะไรอ่ะ ช็อตไม่ได้เลยอ่ะ
ก็เลือก ถ่ายได้ปะ
Look at him man
ถ่ายได้ปะ ถ่ายได้ปะ
จริงๆ ทำไมเด็กสิบหกถึงต้องแบบเบอร์นี้อะ
สิบหกถึง โค
Yeah, you I'm going crazy a lot today.
เย้
Yeah.
ยู
You're making me crazy.
ต้องบอกว่ายูอ่ะ
You're making me crazy อ่ะ
อุ้ยนี่
อุ้ยน่ารัก
mashiho
เออ
นางน่ารักนะ
เออ mashiho น่ารักชอบน่ารักโช
มีโยชิที่วงกับอาซาฮิอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
มี asahi อุ้ยนางน่ารักนาง
โอ้เอ้ยอ่ะอ่ะ asahi น่ารักนะเอ้ย
โยชิก็หล่อ
เออ
โยชิจะหน้าเหมือนแบบเหมือนสุนัขจิ้งจอกอะ
เออ
ที่แบบขนส้มๆนี่
อุ้ยคือน่ารักเนาะเออเออ
ดูดิเนี่ย
เออ
ปากปากข้างบนเล็กๆหน่อย
อืมชอบปากชอบปากใช่
นี่ซองวู นี่พี่ใหญ่ไม่ใช่พี่ใหญ่นี่หัวหน้าวง อีกคนนึงมีสองคนนะหัวหน้าวงพอเอาไม่อยู่คุมไม่อยู่ อุ้ย
โอ้
อุ้ยพี่รักหนูอะพี่รักหนูนะตะกี้เนี่ย
โอ้ยหน้าตาหล่อจริง
เฮ้ยตะกี้เป็นเป็นสัญลักษณ์ของ
อ่าเป็นรูปเพจเทเชอร์
ของ อ่าใช่ใช่ใช่ อุ้ยนี่ไงแจ อุ้ยน่ารัก
ใครอ่ะ
แจ
คนเนี้ย คนเนี้ยเนี่ยเนี่ยชุดเนี้ย
คน jungyu ไง
โอ้
jungyu ไง
ย ตายแล้ว
นางน่ารักใช่ไหมนางน่ารักใช่ไหมทุกคนนางน่ารัก
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
แต่เราก็แต่เราก็ยังไงอะ เอ้ยนี่ jihoon
อุ้ย
อุ้ยนางน่ารักเห็นไหม
อุ้ย yedam หล่อเมื่อกี้
โอ้ยเข้ามาต่อสวีทที่รักกันหน่อย
Get it get it get it man โอ
อุ้ย้ มีกล้ามเหรอหนู เออ แรปแรปแบบแรปฟังง่ายอ่ะ
อ่า
เออเสียงดีมากเลยอ่ะ
อืม
jihoon อ่ะ อืม เนี่ยร้องเพลงพอขึ้นเยอะเลยนะตอนแต่ก่อนที่แบบไอ้น่ะ ที่แข่งอุ้ย
อุ้ย
อุ้ ย
I just wanna be your boy เหรอ ใช่ปะ
อ่า
อ่า
อุ้ย
อ๋อ Please open up your heart อะอะไรมานะ
เอ้ยนางน่ารักกับผมแบบ ผมทรงมาม่า ผมทรงมาม่าอุ้ย
อุ้ยคนนี้คือแบบ คนนี้คือที่สุด You are my queen อุ้ยทำไมเจอช็อตแบบ
เดี๋ยวจะบอกเลยทุกคน
ทำไมได้ร้องช็อตนี้ตลอดเลยอะ
คือหนูรู้สึกว่าหนูจะหวีด jungyu อ้าว อ้าว ไม่ กำลังจะหวีดเมนกำลังจะหวีดเมน
เฮ้ยคือดีจริงคือดีจริง
แต่นางได้แรปแบบ
haroto
นางได้แรปเยอะนะแรปร้องเยอะ
ดูดิแล้วคำที่ร้องคือแบบ
อุ้ย อุ้ย
Be your
อุ้ย อุ้ย
Open up your heart อ๋อ
เพลงดีอะ
เออ
ดูฟังง่ายอะ อุ้ย อุ้ย ยังดูเด็กๆอยู่เนาะ
ให้เป็น your boy
เออไม่ได้แมนนะจ๊ะไม่ได้เป็น แบบ
be be my girl
แบบแมน แบบยังยังเป็นบอยสำหรับเด็กๆอยู่ อุ้ย
อู้
เสียงใครนะ
ผมเขียวเมื่อกี้ก็ใครนะ
พี่ใหญ่ไงหัวหน้าวง
อ๋อ เออเออ
นางนางดูไอ้นี่เนาะอุ้
อุ้ย
ย
อะไรอ่ะคนนี้ damage ตลอดเลยอ่ะ
เฮ้ยคือ ว่าเขาเรียกว่าไงอะ คือแบบมีกิมมิกตลอดเนาะ
อืมจะมีเอาก็อย่างที่ขนเพชรอะใน เอ็ม วี เนี้ยคือขนเพชรนะไอตรงที่เอาเพชรไปไว้ข้างบนอะ
เพชร ที่เขาบอก
ทุกอย่างทุกอย่างคือเป็นรูปเพชรอะ
ที่ ใช่คือทุกอย่างคือเพชรคือเพราะว่าอะไร
โก อะไรพวกนี้แล้วก็แบบ พวกพวกรูป
TREASURE คือสุดปะ
อืมเออ Be Be My Girl คือแบบโอ๊ยสงสารน้อง
อะตอนที่เราไปหยุดท่อน
โอเค
haroto คือมันพูดอะไร You're my
You are my queen
ไม่ใช่อีกท่อนหนึ่งท่อน You're I'm crazy I'm gonna crazy a lot หรือเปล่า something
เออ
คือแบบ oh my god
เออทุกอย่าง
อยู่นั่นแหละฉันก็จะร้องให้คุณ Yo I'm crazy นะรับเจเลยนะ
ทุกคนหน้าตาแบบน่ารักมาก
น่ารัก
แล้วก็
ดูจำง่ายมากขึ้นอะดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอัพขึ้นมา
เออ แต่ว่าพี่ก็ยังไม่ไม่ค่อยคุ้นหน้า
jungwoo หล่อมากอะจริงๆ
<laughs> พี่ก็ยังไม่ พี่ก็ยังสับสนหน้าบางคนอยู่ แต่ว่าชอบ เออ หลังจากที่ดู เอ็ม วี เนี้ยรู้สึกว่าชอบโยชิกับ haroto
อ่าโยชิ
แล้วคนที่ที่เอามือเข้าไปในเพชรเนี่ยชื่ออะไรนะ
jungwoo
เออ jungwoo เนี่ย คนเนี้ย คนเนี้ยจำหน้าได้แต่จำชื่อไม่ได้
นี่ดำอะ
แล้วบัง yedam คือดี เออ บัง yedam คือดีทุกคน
ดีมาก
พูดแค่นี้ แล้ว haroto มาตบ
ตลอดหนูกำลังจะแบบเรา haroto จะจะเป็นจะเป็นคนที่แบบอยู่หลังอยู่หลังจุนกิวอะแล้วเราจะแบบก็แบบ
haroto มาตบตลอดแบบ แล้วคือ ฉากนางอลังมากเลยนะ
ดู
ฉากนางดูอลังดูยิ่งใหญ่
แต่นางกลัวความสูงแต่นางกระโดดหรือเปล่า
แล้วแบบเออ กระโดดกระโดดลงมาเออช็อตกระโดด
ใช่ไหม แต่นางกลัวความสูง
คือเพลงจะมีความเป็นแดนแดนซ์มากกว่าเนาะ
ใช่แต่คือเป็นเพลงที่ฟังง่าย
แล้วจะมีความ อ่า
และเนื้อเพลงอ่ะคิดว่าแบบหนูมันต้องไปฟังแน่นอนเลยฟังง่ายจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ต้องไปดูกันอีกรอบทุกคนแต่ว่าชอบ ยังไงก็ชอบเสียงบัง yedam จริงๆอ่ะ ขึ้นมาคือแบบดีมาก
แต่ถ้าเราเป็นเป็นเราเราก็จะแบบว่าคือเรารอนาน
เออเอ็ม วี สวย เอ็ ม วีสวย
ให้มีสวยดูทุ่มเนาะ
เออฉากใน เอ็ม วี สวย พวกเซตพวกอะไรอย่างเงี้ยเออ
แค่ลูกบอลน่ะแค่ลูกบอลก็ยังต้องแบบคือชอบ
คือเข้าใจความวาย จี แหละ ไม่ใหญ่ไม่เล่น
ทุ่มทุนเยอะอยากได้กลับคืน
<laughs> แต่คิดว่าก็ถือว่าโอเคแล้วนะ เดบิวต์ออกมาด้วยด้วยแบบยอดบั้มหรืออะไรเงี้ย เอ้ย คือไปดูมานะทุกคน
คือสองวันแรกมั้งได้แสนแสนกว่าบ้างมั้งพี่เป็นกำลังใจให้
เออ ไว้ ใช่ติดตามดูต่อๆไป
คือดู
แล้วอย่างที่บอกว่าแบบเออมีคนมาคอมเมนต์ตลอดว่าอยากให้เรารี TREASURE Map ใช่ไหมคะ ยังจะทำค่ะ ยังจะทำ แต่แต่เดี๋ยวเรามา reaction ให้ดูเนาะ TREASURE Map วันนี้เราก็ไปก่อนค่ะ ถ้าใครอยากให้เรา reaction วงไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่าง อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
นี่ไปก่อน บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ